แม่นซะบ่ <laughs> มาเรียนรามกับมหาลัยหนูแถวบางใหญ่ หนูอิหยังล่ะ หนูนา หนูพุก หนูทองขาว หรือว่า หนูคนนั้น หนูคนนั้นใช่ไหม นอนแล้วครับทุกท่าน ขอบคุณภาษาใหม่ๆครับผม ขอบคุณค่ะเนาะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อ มื้อวานนี้ผมส่งเงินไป หนึ่งพัน กับเขา บ่แบ่งให้ ไปให้ วันนี้โทรมาบอกดีใจมากพะนะ เมื่อวานส่งเงินไปหนึ่งพัน ให้ซื้อให้ซื้อกับเขาบ่ บ่แบ่งไปให้ วันนี้โทรมาบอกดีใจมาก คันหลายกว่าหนึ่งพันก็สิดีใจมากมาก <laughs> ง่วงนอนหรือยัง ตอนนี้ไอ้ทัดคือสิหลับแล้วเนาะ ไอ้บุญโฮมก็คือสิง่วงแล้วแหละ อีกสี่นาทีเราก็จะลงไลฟ์นะทุกคน หนูปากแดง น้องก็ว่าจั่งซั้นแหละ หนูคนนั้นใช่ไหม <laughs> หนูคนนั้นใช่ไหม ไอ้ปัญญา เนาะ หนูท้องขาวหรือหนูท้องลายเนาะครับหัวหน้าเอาซั่น หนูท้องขาวๆ หนูคนนั้นไง สมัยเรียนรามเพิ่นว่า จักปีละบุสมัยเรียนราม <laughs> หนูคนนั้นใช่ไหม จนป่นใจตอนนี้กำลังไปอาบน้ำอยู่ ไปกินข้าวอยู่ ไปต้มมาม่าอยู่สงสัย เด็กคนนั้นกลายเป็น หนูนานี่แหละ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาจ้าแถวนั้นน้องบูธ ทางไปสุพรรณบุรีบ่แม่นหนูปากแดงดอกว่าซะเดะ <laughs> แม่นบ่ นึกว่าหนูคนนั้นจั่งซี้นะ เอาคำสุดท้ายเสนอคำว่าลมปอง แน่เราไปนอนล่ะ เจ้ายังมาเสนออยู่ภาษาลาวคุณละอยากรู้คำศัพท์ใหม่ๆ แม่นเลาชื่ออิหยังนี่ข้อยอ่านชื่อเลาบ่ออก ลมปองว่าซั้นเป็นตาเจ็บ <laughs> แต่ก่อน แต่ก่อนเถียงนาไม้มีพากไม้ไผ่นะ ลมปองดีดี ขาถลอกปอกเปิกเบิด เป็นเด็กน้อยแต่กี้เนาะลมปองดู๋ดู๋ สบายดีทั้งสิบท่านเด้อ ตอนนี้เราก็สิได้เวลาสมมาพาควรก็สิลงจากร้านเก็บร้านช่วยกันแหน่เด้อพี่น้อง หมอลำเรื่องสิลงจากร้านแล้ว ขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนที่เข้ามารับชมมาเว้ามาจานำกันเนาะ ขอบคุณอ้ายๆหลายๆคนเนาะที่ยังบ่ลืมน้องสาวคนนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอบคุณทั้งทางใกล้ทางไกลแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อเนาะ มื้อหน้า